สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วิดีโอใช่ไหม วันนี้มาทำอะไร เดี๋ยวเราไปถ่ายตรงนั้นนิดนึงเนาะ จะให้นางรำเขาออกแล้วค่อยดูว่าจะทำพิธีอะไรต่อไป วันนี้มาทำพิธีหล่อพระนะคะพระพุทธรูปเห็นพระพุทธรูปหรือยัง ไปดูให้เห็นพระพุทธรูปด้วยนะคะ อันนี้พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะคะ ปฏิมากรศักดิ์สิทธิ์นะ มารับบุญด้วยกันนะคะ
อักขระเนาะก็จะคิวๆหวย
หลักนิมนต์นะครับพระคุณท่านนะครับที่ยังไม่ฉันภัตตาหารเช้านะครับนิมนต์ที่ลงฉันได้นะครับในช่วงนี้ นะครับในการนำใบสีสู่ขวัญ
เขามีโรงทานไหมล่ะ
นะครับก็เสร็จสิ้นลงแล้วนะครับในช่วงการ
เขาว่าเขามีโรงทานตัว
นะครับถ่ายภาพนะครับก็เป็นที่ระลึกนะครับของ
แต่เขาว่าเขามีจัดอาหารให้อยู่
คณะผู้ใจบุญนะครับที่เดินทางเข้ามานะครับในช่วงนะครับบ่ายสีในช่วงนำบายสีนะครับแล้วก็มี
จัดอาหารให้กินอยู่
นะครับในเวลา 9 นาฬิกานะครับก็จะมีการ เจริญพระพุทธมนต์นะครับก็ดังนั้นนะครับก็จึงนำเรียนประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องผู้ใจบุญใจกุศล นะครับท่านใดที่อยากจะจอง นะครับ